สวัสดีครับ กลับมากับ Astrox 100 ZZ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะเจ้าตัว 100 ZZ เนี่ยแต่ที่ผมกลับมารีวิวอีกรอบนึงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยผมแข็งแรงมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับที่ตีเจ้า 100 ZZ ก็เลยอยากลองนะฮะว่าจะตีไหวหรือเปล่า แล้วมันก็มาอยู่ในมือผมครับสเปคที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น 4U นะครับก็เป็นโค้ดไทยปกติ แล้วก็ก้านของเขาเนี่ยจะเป็นก้านแข็งมาก แล้วก็ตัวนี้จะมีน้ำหนักที่หัวนะครับก็คือหัวหนักนั่นเองเนาะตามสไตล์ Astrox ตัวนี้นะครับขึ้น เอ็นได้ 28 ปอนด์ เอ็นที่ผมขึ้นเนี่ยจะเป็น BG 80 ขึ้นที่ 27 ปอนด์นะครับผม feeling หลังจากที่ได้ลองตีครั้งแรกเนี่ย ก็ยังตีไม่ได้นะครับตีไม่ได้ในที่นี้คือเปลี่ยนจังหวะใหม่หมดเลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมตีเจ้า X-Force 90 New นะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าลองไปลอง 100 ZZ ดีกว่าต้องเปลี่ยนปรับวงนู่นนี่นั่นอะไร เกือบหมดเลยนะผมก็ให้เวลามันประมาณวัน2วันนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า มันเป็นไม้ที่ครบเครื่องเลยนะ ครบเครื่องแบบเล่นได้ทุกลูกจริงๆถ้าคุณมีแรงข้อมือที่ดีโอเคมันไม่ได้ หนักนะครับผมไม้ค่อนข้างเบานะครับแต่ถ้าตอนถือตอนเหวี่ยงคุณจะรู้สึกว่ามันหนักแต่มันเป็นเพราะความแข็งของไม้นะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้เบา ก็คือเป็นไม้ที่น้ำหนักค่อนข้างจะโอเคไม่เบาไม่หนักเกินไปนะฮะผมคิดว่าคนที่บอกว่าหนักเนี่ยน่าจะเป็นเพราะความแข็งของมันมากกว่าเวลาเราเหวี่ยงเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าหนักนะครับ ความไวของหน้าไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ 88 D Pro นะครับตัว Gen 3เนี่ยตัว Gen ล่าสุดเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้หน้าไม้ไวกว่าอีกนะแล้วก็ตีวันแรกๆก็ยังมีความรู้สึกว่า ตึงๆนิดนึงนะครับแต่ตื่นมาก็หาย แต่มันมีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ตึงๆบริเวณตรงช่วงนี้นะครับผม พอนึกขึ้นได้ปุ๊บอ๋อไปโยนโบลิ่งมานะครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เราไปฟังรีวิวกันเลยดีกว่าเว้ย มาเริ่มกันที่ลูกแรกกันเลยครับ ลูกดาด ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมชอบก้านของเจ้า Astrox 100 ZZ มากนะครับ ด้วยความที่ก้านเนี่ยมันแข็งนะครับผมแล้วก็ดีดเด้งดีมากเนาะก้านมันเล็กแล้วก็หน้าไม้เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งมากเลยนะทำให้ลูกดาดที่เราดาดออกมามีประสิทธิภาพที่ดีครับลูกพุ่งดีและหน้าไม้เนี่ยไม่ได้ช้านะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราใส่แรงไปเนี่ยประมาณสัก10เนี่ยมันอาจไปให้สัก11 12เลยนะครับก้านมันดีดเด้งดีครับ แล้วก็หน้าไม้อะไวอย่างที่ผมบอกมันทำให้เล่นลูกที่จังหวะที่เราสวนกลับหรือว่าดาดชนกับคู่ต่อสู้เนี่ยทำได้มันแล้วก็ feeling เนี่ยโคตรดีเลยนะ ผมว่าไม้เนี้ยถ้าดาดโดยใช้แรงจากข้อมืออย่างเดียวอ่ะผมว่ามัน work นะ มัน work ในที่นี้ก็คือ speed ลูกมันพุ่งด้วยความที่ก้านมันแข็งแล้วก็มีหัวน้ำหนักที่หัวเนี่ยส่งแรงด้วยข้อมือนิดนึงเนี่ยมันไปได้ดีและพุ่งเร็วนะครับผมแต่ถ้าเราใช้วิธีการ หวดไปทั้งแรงนะฮะหวดทั้งแรงแขนช่วยเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะมันดึงแขนเราไปมันทำให้การดาดต่อเนื่องจังหวะสวนกลับกันเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างจะเปลืองแรงนิดนึงนะครับเอาง่ายๆคือเราใช้ข้อมืออย่างเดียวในส่วนของลูกดาดลูกชนลูกกระแทกผมคิดว่าตัวเนี้ย มันไปได้ดีมากแล้วก็ไม่ดึงแขนมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าถ้าหากคุณใช้จนชินนะกับเจ้า100 ZZ เนี่ยลูกดาดเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากเลยนะ ไม้มันค่อนข้างไว น้ำหนักหัวช่วยส่งการตามมือ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าการควบคุมทิศทางเนี่ย ทำได้ดีนะครับมันทำให้การเราเล่นลูกดาดมีองศาที่เลียดเน็ตดีนะครับผมทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของลูกดาดผมให้10เต็ม10เลยนะ รู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีมากนะครับผม พอเป็นคนที่มีแรงเนี่ยมันทำให้ลูกดาดตัวเนี้ย รู้สึกมันโหดนะ จริงๆหน้าไม้ไวแล้วก็ แรงส่งดีมันทำให้ลูกที่ ออกไปมีประสิทธิภาพที่ดีพุ่งเร็วนะครับผม ตามนี้เลยเนาะสำหรับลูกดาด ต่อมาครับในส่วนของลูกเซฟของเจ้า100 ZZ ตามสไตล์ไม้หัวหนักเลยครับผมคิดว่ามันทำได้ง่ายในระดับหนึ่งเลยนะ ขณะที่ก้านมันแข็งขนาดเนี้ยแต่แรงดีดที่มันส่งออกไปมันทำได้ดีมากนะครับ จังหวะที่เราโดนเซฟกระชากหรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม้มันช่วยนะครับถ้าเราตีแม่นๆเนี่ยโดนจุด sweet spot มันอ่ะ มันไม่ได้เปลืองแรงมากนะครับผมกระตุกข้อมือเนี่ยมันก็ไปถึงหลังได้ง่ายนะครับไม่งอแงถึงแม้จะเจอลูกตื้อแค่ไหนผมคิดว่า ตัวนี้มันช่วยนะครับผมเลยชอบในส่วนของก้านเจ้า100 ZZ มากเลยนะ เพราะถึงแม้มันจะแข็งขนาดเนี้ยแต่แรงส่งมันดีดีดเด้งนะครับ บางลูกที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ถึงแน่ๆเลยวะ เฮ้ยมันถึงเว้ย ลูกเซฟเองผมก็ให้10เต็ม10นะฮะไม่ติอะไรทั้งนั้นนะในส่วนของลูกเซฟผมก็ยัง love อยู่นะครับ ต่อมาครับลูกการ control ครับผมที่ผมภูมิใจนำเสนอมาก มาพูดถึงการ control แดนหน้าก่อนเลยอะ การเข้าไปหยอดปั่นหน้าเน็ต การที่เราจะวางบริเวณหน้าเน็ตเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ดีมากนะครับผมด้วยความที่ก้านมันแข็งตามมือทำให้การที่เราจะเล่นจังหวะ1จังหวะ2เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ด้วยความที่หน้าไม้มันไวนะ มันไม่ได้ช้ามันทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นจังหวะ หลายๆจังหวะเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม และที่สำคัญคือการควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันทำได้ง่ายด้วยความที่มีหัวไม้ช่วยส่งนะครับผม ต่อมาครับลูกการ control จากแดนหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ เปลืองแรงมากมายนะครับผมแค่รู้จังหวะมันนะผมคิดว่าจบเลยนะสำหรับเจ้า100 ZZ ในลูกการ control จากแดนหลังเนี่ย ด้วยความที่ก้านมันตามมือบวกกับน้ำหนักที่หัวเนี่ยค่อนข้างจะมีค่อนข้างเยอะมันทำให้การที่เราจะอย่างเช่น ฟัน four cross อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันทำได้ค่อนข้างง่ายครับกะน้ำหนักได้ค่อนข้างดีคือมันเป็นไม้ แบบ คือมันสั่งได้หนังใจนะฮะ ก็พูดตามตรงอ่ะน้องล้มแล้ว <laughs> ก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันเด็ดเรื่องการ control จริงๆเนาะสำหรับเจ้า100 ZZ เนี่ย ผมมองว่ามันเด็ดมากกว่าลูกตบซะอีกนะสำหรับผมเนี่ย ต่อมาครับลูกรับของเจ้า100 ZZ เนี่ยถ้าเป็นในลูกรับงานนะผมบอกเลยว่าใช้แรงเยอะพอสมควรนะครับผมให้คะแนนลูกรับงัดอยู่แค่ประมาณ6ถึงประมาณ7แค่นั้นพอนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันทำได้ง่าย มากมายนะครับถึงแม้หัวจะช่วยส่งแต่มันก็ไม่หนีความจริงที่ก้านมันแข็งค่อนข้างเยอะนะครับมันทำให้ ลูกการงัดของเราเนะมันต้องใช้ข้อมือเพิ่มมากขึ้นเยอะพอสมควรนะครับผม แต่ถ้าเป็นลูกที่เราใช้เล่นจังหวะเข้าสู้กันเนี่ยการสวนกลับการเน้นลูกไวๆลูกดาดก็บอกเลยว่าโคตรดีนะครับตามที่ผมเรียนไปในลูกดาดเลยคือมันเด็ดจริงๆเนาะการรับเปลี่ยนทางอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เนียนตาดีมันควบคุมทิศทางง่ายนะครับ ต่อมาเกมบุกของเจ้า100 ZZ เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเด็ดจริงๆนะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากเนาะสำหรับเกมบุกของเจ้า100 ZZ มันค่อนข้างจะดีมากอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเอาลูกลงหนักๆการจะตบเคาะตบนำทางเนี่ยตัวเนี้ยทำให้ได้เปรียบได้ง่ายนะครับตบไปเนี่ยคนหน้ามีโอกาสได้ซ้ำได้ง่ายนะครับผมพอลูกที่ออกไปมันทำให้เราได้เปรียบได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าวันไหนเราไม่มีแรงนะผมบอกเลยเหิน แต่ถ้าหากวันไหนคุณรู้สึกไม่ฟิตนะแรงไม่ถึงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม้ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเป็นภาระพอสมควรนะครับผม ตามนี้เลย สรุปนะครับกับเจ้า Astrox 100 ZZ นะครับเป็นยังไง มันเป็นไม้ที่ครบเครื่องครับ ครบเครื่องมากๆ ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนเนี่ยยกให้มันเป็นหนึ่งในไม้ที่ดีที่สุดของ Yonex ที่เขาเคยทำมา คุณจะหาว่าอวยก็อวยเถอะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณแล้วกัน แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันดีจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่แข็งแรง ไม่ค่อยมีแรงเยอะเนี่ย แล้วมาตีไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม้เนี่ยก็ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ เอาง่ายๆคือมันเหมาะกับคนที่มีแรง มีแรงเหลือ สามารถตีได้นานๆ ฟิตในระดับหนึ่งนะครับ ระดับเยอะๆเลยก็ดีนะฮะ ก็เป็นคนที่ตีแม่นนะครับ คุณถึงจะตีไม้นี้ได้อย่างสนุก แล้วก็ตีโดนจุด sweet spot ของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกมันพุ่ง แล้วก็หน้าไม้เนี่ยมันไม่ได้ช้า มันเป็นไม้ที่มีความหน้าไม้ไวบอกเลยว่าก้านเนี่ยมันดีมากๆนะครับ เป็นก้านที่ดีมากตามมือดีมากนะครับ ผมชมเลยว่า Yonex ทำก้านของเจ้า100 ZZ ออกมาได้แบบ โคตรดีอะมันตามมือดีมาก แล้วก็ speed ลูกที่พุ่งออกไปบวกกับหน้าไม้ที่ไวอ่ะมันทำให้เราเล่นได้อย่างทุกลูกจริงๆ ครบเครื่องมากๆครับ ส่วนต่อไปครับไม้นี้เหมาะสำหรับใคร มือใหม่อ่ะผมมองว่ายังก่อนดีกว่ายังไม่แนะนำนะไม้เนี้ยมันมีความกระด้างมากพอสมควรที่จะทำให้คุณบาดเจ็บได้ง่ายมากๆนะยิ่งมือใหม่ที่ลงไปตีเลยไม่มีการวอร์มไม่มีการยืด ผมบอกเลยว่ามีโอกาสเจ็บได้มากกว่า 70% เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าหากคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนมีแรง คุณเป็นคนแรงถึง คุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้ดีนะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่แข็งแรง แล้วก็เป็นมือกลางๆที่เล่นมาในระดับหนึ่งแล้ว ที่สำคัญคือคุณต้องฟิตนะครับ เพราะที่ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ย เพราะว่า ถ้าคุณไปตีไม้แบบ ตียากๆแล้วคุณตีแล้วมันแบบ โหตีไม่ได้เลยสงสัยต้องขายแบบมันก็ไม่โอเคถูกไหม แต่บางทีถ้าคุณแบบลองไปหาไม้ที่มันแบบ friendly user กว่านี้นิดนึงแต่ยังเป็นตัวท็อปอยู่เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ผมไม่ได้ยุยงให้ไปไม้อื่นหรืออะไรนะครับ แต่ตีแบตให้มันมีความสุขแล้วก็ save สุขภาพเราอ่ะผมว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าคุณตีแล้วคุณเจ็บมันก็ไม่คุ้มถูกไหม ผมเลยอยากเน้นย้ำตรงนี้มากกว่านะครับถ้าคุณเจ็บไปอ่ะคุณก็ไม่ได้ตี คุณก็ไม่สามารถมีความสุขกับการตีแบตได้ถูกไหม เราไปตีให้มันมีความสุขดีกว่านะครับ พอถึงจุดหนึ่งที่เราแข็งแรงแล้วสามารถรู้สึกว่าตีได้แล้ว เราก็ค่อยไปหามาตีก็ไม่เสียหายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือยังจ๊ะ